ไก่เป็นตีไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอกอย่างอ่ะ บอกอย่างนะ บอกอย่างนะ นี่อย่างเป็นยังไง
แต่แต่มันไม่ให้จับ
ไก่ไม่ให้จับเหรอ
แต่แต่แต่
ไหน จับแล้วเนี่ย จับไก่แล้ว จับแล้ว ไก่มันจับยัง เออ หืม เหม็น
มดแดง
มันกัดด้วยนะมดแดงน่ะเนี่ยอย่าไปตีมันอย่าไปตีมันบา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 อย่าไปตีมัน
มันมีมดสิกัดมดสิกัด
โหดีเลียว
มดสิกัด
ยาวยาว ลองจับไก่ดูสิ
ไหนจับไก่ดูที่จับแล้วนี่ไง ไหนเราจับไก่ดูสิ ให้จับไก่ไหม นี่ไงจับแล้ว นั่นลองร้องให้สิจับไก่สิ ขี้ดื้อแห้งนะ ไก่ไม่ให้จับไม่ให้จับไม่ให้จับเลยใช่ไหมไก่ไก่มันจะไม่ให้จับเลยใช่ไหมเนี่ย ไก่ไม่ให้จับเลยใช่ไหมเนี่ย ไก่ไม่ให้จับใช่ไหมเนี่ย ไก่ไม่ให้จับ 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 ไป ไก่ไปหาตรวจปะ หาตรวจปะ
ไปดูช้าง
หาตรวจมา
ไปดูช้างวะ
หาตรวจมาลูก
แต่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 ว่า
ไก่ไปหาตรวจปะ ไปหาตรวจปะ ไก่ไม่ไก่เป็นตีไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอกอย่างอ่ะ บอกอย่างนะ
อันนี้มันฮ้อนมันฮ้อน
บอกอย่างนะ มันสิลมมันสิลมปะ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 ขึ้นมาเร็ว มาเร็ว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 มันสิลมมาเร็ว โอ้ย โอ้ย
แต่แต่ไม่ใช่อยู่
ไม่อะ
แต่แต่มันอยู่ห้องอันนี้
ไก่มันดูข้องอะไร ไหนไก่ไก่มันร้องยังไงร้องให้สิฟังหน่อยเร็ว
มันอยู่ห้องจน
แม่นี่เอาเอารถคันนี้ไว้ให้พ่อใหญ่แม่ ไก่ไม่ให้จับ
เออลองจับดูสิ
อ๋อเซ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 เราจับเขาดูสิ เฮ้ยไก่ไม่จับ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  ไปแล้วไปแล้ว มานี่มานี่มานี่มาน้ำน้ำน้ำเอาเอาเอามามา
ย่ามาแล้วย่ามาแล้ว ย่ามาแล้ว
ลองจับดูสิ
ลองจับไก่ดูสิเขาว่าเอ้า จับแล้วว้าย ว้าย ว้ายจับไก่แล้วอ่ะ
เจ็บตีน
มาเจ็บดอก สงสัยนาจะ
ไหนลองจับ่ไก่ดูสิ
ว้าย เออห้องละอึก เอาขันขันขันลูกขัน
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้วพักพักพัก
เอาขันขันขัน
ไปดูสิ
จับกัน เทมาเมสิก
เราจะไปดูสิ
นี่ดอกไม้นี่
เธอต้องไปดูสิ
จับแล้ว จับไม่โดนไก่มันไม่ให้จับ ไก่ไม่ให้จับ ต้นบัว ต้นบัวครับ
เธอจะเห็น
ทำไม มันเป็นอะไร
เราจะไปดูสิ
นี่จับไก่ด้วยนี่ไงจับไก่นี่ไง นี่ไง
เราจะไปดูสิ
จับแล้วนี่ไง ไก่ไม่ให้จับเหรอ ไปไหนมานี่มานี่มานี่รถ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  รถมันไหลรถมันไหลมานี่มามา โอ้ยคลิปนี้อาจจะ เวียนหัวหน่อยนะครับโอ้โหวิ่งอ้อมบ้านเลย เห็นบ้านคุณตาใหญ่หน่อยไม่ได้เลยนะวิ่งอ้อมบ้านเลยนะ
ลองจะไปดูสิ
ไงขึ้นมาอยู่บ้านตาด้วย
ลองจะไปดูสิ
โอเคป่ะ
ลองไปดูสิ
เอาจับไก่จับไก่จับแก้มได้ไหมอ่ะไม่อยากจับไม่อยากจับไก่อ่ะ อยากจับแก้มไก่อ่ะ มันพูดน่ารักเกินอ่ะ หืม หนูพูดน่ารักเกิน
หนูเอง
วันนี้
หนูเองอ่ะ
โอเคค่ะหนูเอง <laughs> พูดน่ารักมากเลยนะ
เชือกเอาไว้วัดอะไรอ่ะ
เสียงโซ่
เชือกเอาไว้วัดอะไร
เอาไปอ๋อโซ่เอาไปมัดประตูบ้านครับ
เชือกวัดช้างอะไรอ่ะ
มัดช้าง
ช้างอะไร
มัดช้างไพบูลย์
ช้างอะไรอ่ะ
ช้างไพบูลย์
ช้างคุณมาจากตรงไหน
เดี๋ยวพาไปดูช้างไพบูลย์โอเคไหม เดี๋ยวพาไปดู ไปไหม ไงไงไงเขาอย่างอ่ะ เขาอย่างนะ เขาอย่างอ่ะ
ตัวทั้งหมดจะตาย
ตัวเนื้อกระต่าย เนี่ยหัวมันกระต่ายโอ้เจ็บปะเจ็บไหม เออแลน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  แลนยัง แลนไหม มานี่มามานี่มา ตำรวจมานี่มาเร็วแลนคือไก่ แลนคือไก่เรือปะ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 มามามาไปหาเติบหนึ่งนะลูก
เราอยากไปขับรถ
เงือ โอเคเดี๋ยวพาไปกลับปะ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 
เราอยากไปหาช้าง
กินน้ำบ่
เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป
กินน้ำบ่
ไม่
นี่พ่อใหญ่นี่ นี่รถพ่อใหญ่นี่
ไป
มามาหมดกัดหมดกัด
ไปไป
ครับ
จะล็อกกุญแจล็อกมาอะไรอีก แต่รถไฟง่ายนี่บอก
เนี่ยครับ
มาหนีหมดมันกัดหมดมันกัด
ดื้อแห้ง
อุ้มจะได้ไหม
อุ้มไก่ได้ไหม
อันนี้รถก็ได้จะผ่านหน่อยๆฮะ
เอาแล้ว เอาแล้วครับมาขับรถไถแล้วครับปัจจุบันนี้เอาแล้วครับใส่เกียร์แล้ว โอ้ย
ทำแบบไหนอ่ะ
น่าทำแบบไหน <laughs> อยากขับเหรอ
ทำดังไหน
หนูหนูหนูอยากขับเหรอ
ฮะ
หนูจะขับเหรอ
ทำ
ต้นบัวจะขับใช่ไหม
ใช้
เอาสตาร์ทสตาร์ทเนาะ
ฮะ
เสียงอะไร
เมื่อยไปเลยนี่
จะเจ็บไหม
หืม
แบบไหนนี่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 เอานี่
ไหน เอา
เฮ้ย อ้าวทำไมไม่ดัง
เอาเลย ไหนลองบีบลองบีบครั้ง เฮ้ย
เอ้ย เฮ้ยเฮ้ยตกใจตกใจตกใจ
อ่ะ
โอ้เหงื่อแตกแล้วโอ้เหงื่อแตกแล้ว พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อืมจะเปิดเองอีก
อืมเอ้ย ตกใจเฮ้ย โอ้ย
ไป ไปดูช้างไป
ปะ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 ไปดูช้างปะปะปะ ไปให้ย่าหอมสักเอ้ยไปหาไปให้ย่าทวดหอมสักครั้งหนึ่งไปลูก ให้ย่าทวดหอมก่อนเร็วเร็ว
เอาไว้เอาไว้อะไรอ่ะ
เอาไว้อะไรไปไปไปให้
ไว้ไถ
ไปให้ย่าทวดหอมก่อนเร็วเร็ว โอ้ยเมื่อยแล้วกลับบ้านไปนอนเลยเด้อ
ไป
นี่บักนี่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 
เร็วให้
นายอำเภอนี่ บักนายอำเภอนี่มันสิออกรถหยังมึงว่ามันสิออกรถตั้งหมู่เลยนี่บักนี่ลูกไส้ลาเขาเด้เนาะ
ให้ เร็วให้
เฮ้ถึงถึงก็เด้ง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 ก็เด้ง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 ก็เด้ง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 ก็เด้ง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 
เดี๋ยว